คะแนนติดเบ้าคะแนนติดเบ้า
กูนี่สายทาร่ากู
มัว
เฮ้ยโดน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 
กบรวบกบรวบมันจะเข้าอีกฝั่ง
เอาคนเอาคน
เฮ้ยดูดิดูดิ
ต้องสามต้องสามต้องสาม
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เกิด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 
เฮ้ยเทนไถกูเทนไถกู
ตีรถถอยตีรถถอย
ตีได้แต่งนะแต่งนะแต่งนะ
กูโดนสูไอ้มันมาปิดหมดนะเว้ยมันปิดหมด
ไปห้าไปห้าไปห้ามาเลย
โอ้พี่ตาตายแล้ว
ให้มัน
มันได้สุดเลยปะ ไม่ตาย
ไม่มีฟิกไม่มีฟิกสกัดไม่มีฟิกสกัด
โอเค
เราช่วยกันไกล
แปะแปะไหลมันไหลมันไหล
หมดหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อยู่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 โอ้โห
จะตัดเว็บเร็วอยู่ไอ้ครีมเล็งไอ้นั่นบ่อยๆก็ได้พอเล่น
ไอ้คิมไปหามือ
เกม
ผมโดนเกี่ยวอ่ะหมอหน้าตาย
ไม่อะไรไม่อะไร
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เว็บไปเลย
เอาจังไป
เฮ้ยพี่มาจะโดนไล่ยิงนะไปดูพี่มาหน่อยดิ
เออ
ไอ้ถูกตายอะไรถูกตายอะไรไอ้ถูกมาซูมนั่งซูมอยู่นะไอ้ถูกมาซูมอยู่นะไอ้ถูกซูมอยู่นะ
เธอตายกูตายกูตายกูจ้า
จะจมหมดแล้วเว้ย
เออตายใช่ไหม
เออ
ตัวเลนแม่งมาอีก
ไอ้เบอร์เล่นเบอร์เล่นมันล่ำมาก
ต้องเอามันให้ตายป่ะมัน สวยสวยอะไรกันได้อยู่นะ
เฮ้ยสู่ตายด้วยโอ้โห
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ลุยลุยลุย
เอาดูที่เดียวเอาที่เดียว
สวยสวยสวย
ต้องกันกันคนหนึ่งว่ะเดี๋ยวเรามากันสี่
ผมอยู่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 
กันสี่คน
ไอ้ฟาเรนจะมาลำแล้ว
พอเลนพอเลนครึ่งหลอดพอเลนครึ่งหลอด
เฮ้ยสูไม่โผล่นะเฮ้ย
เราสองคนนี้นะสองคนนี้นะ
มาไม่ทำไม่ได้
กดกด
ก่อนได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อน
ได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อน
ทาร่าทาร่า
ด้วยที่บอก
ตาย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 
มาก็มา
ไปมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ไม่อยากต่อก่อน
เฮ้ยสู่ไอ้ฟิกด้วยสู่โดนด้วย
แค่สู่โดนนะ
จะตาย
เจ็บเจ็บตายตายตาย
เฮ้ยมาแล้วมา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 กลับมาแล้ว
เฮ้ยพี่เข้าไปโอ้โห
คะแนนติดเบ้าคะแนนติดเบ้า
กูนี่สายทาร่ากู
มัว
เฮ้ยโดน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 ตายนะ
กูผมกูผมกูผม
ตายมาตายมาตายมา
ตาย
ตาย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 
นัวอยู่ไอ้
พี่บอมไม่อยู่บอมไม่อยู่ เฮ้ยตายเลยเนี่ย
ผมแรกให้ผมแรกให้
สวยจบ
เลยนะน้อง
แล้วเขามาต่อย
สองจนแม่
เดี๋ยวขาติเดี๋ยวขาติเดี๋ยวขาติ
เพื่อน
กูคิวเลยเลย
เฮ้ยกดมันติกดมันติใช่ป่าวะ
โดนกบด้วย
มาตรงกลางพี่เกตมาแล้วไอ้ฟิกรวบกูไม่ตายนะเว้ยไอ้ฟิกรวบแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็ตไม่เอา
5 2 5 2
กูสุดเลย
มันจะฟิกนะระวังมันจะฟิก
เรามันติอันติอันติ
ไม่มี2 วิเมื่อกี้
มันฟิกแล้วกบอ่ะ
ฟิกแล้ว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 530
เฮ้ยมา
เคลียร์แล้ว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 เคลียร์
มาซ้อนกูมาซ้อน
กูเดิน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 
พี่แข่งสวยนะเว้ยพี่รีบล็อกสวยด้วย
ยัดเยอะจังวะ
ที่เจ็บ
รับอยู่เนาะ ตัดให้
เฮ้ยอ้อยอ้อยอ้อยออกไม่ได้ปะ
กูมีอันติ
ยื้อผมดิ
อยู่
มาเยอะไปวะไม่ไหว
กบมันมองนะ
แต่เฮ้ยล้าง
เฮ้ยกูตีไว้
เฮ้ยกบก่อนกบก่อนกบก่อน
กบฟิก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 
ตาฟิกแล้ว
กบฟิกเนี่ยเอ้ยเปิดอย่างเงี้ยแม่งไม่ไหวเว้ย
แก๊งหายตัว
โอ้ยไม่ทันเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้ผัก เฮ้ยฟาต้า
สตาร์สตาร์สตาร์
ตาหมดตายพิวอยู่รอ
เราเยอะกว่านึง
มีเดินช่วยกันหน่อยดิช่วยกันหน่อยดิ
เราเลื่อนโดนเราเลื่อนโดน
ไล่เอาสู่ให้หน่อยฉี่อยู่ในพุ่มเหลือง
ปีนพุ่มเหลืองพุ่มเหลือง
กูมีล้างกูมีล้าง
ใส่ดิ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 
เฮ้ยกูแก้แท็บหมดแล้วนะแก้แท็บหมดแล้ว
เฮ้ยกูแซ่เฮ้ย
เฮ้ยมันฟิกรวบกูแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ปีแล้วเว้ยดูกูดิดูกูดิ
รวบแล้วฟิกรวบแล้ว
อยู่ให้
เดี๋ยวปีนะ
เอาแถบออกเอาแถบออก
เออดันกลางก่อน
มีล้างอยู่มีล้าง
ช่วยอยู่
เฮ้ยช่วยอยู่เดี๋ยวกูทำเอไปดูเพื่อนหน่อยกู
เฮ้ยเดี๋ยวเราตีก่อนได้เลยเดี๋ยวเราตีก่อนได้เลยมันเจ็บแล้ว
ต้องตีแล้วเว้ยต้องตีแล้วเว้ย
กูตีแล้วกูตีแล้วกูเจ็บนะเว้ยยิงกูได้ป่ะ
ไม่มีฟิก
เดี๋ยวกูหาฉี่ให้
กบรวบกบรวบ
มันจะเข้าอีกฝั่ง
เอาคนเอาคนเอาคน
กอดกอดกอดฟัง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 
เฮ้ยฉี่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 
ฟิกฟิกฟิกพี่ถึงปะ
ตาย
3 3 3 3 3
อันต่อ
ไหวไหวไหว
ไหวไหวไหวกูเมียตีกูเมียตี
ไหวไหวจบจบดูแล้วคนนึงระวังมันหลอยรี่
ได้ได้ได้กูเอง
เราเดี๋ยวพวกกูพวกเราไหวแล้ว
ยังไงก็จบยังไงก็จบ
ไม่ต้องเลิกไม่ต้องเลิกไปเลย
ไปเลยไปเลยจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว ฮิวให้ฮิวให้ฮิวให้
แต่ไก่ไปเดียว
เฮ้ยกูขัดให้กูขัดให้กูขัดให้
ไป
ไอ้เหี้ยมาจี้จี้ระวังอ้อยอ้อยอ้อย
ไหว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 มาดิมาดิมาแถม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 
แถมเร็วสุ
ยูฮู
เอ็มตีแล้วเอ็มตีแล้ว
แล้วพวกกูคือคนที่ได้ไปต่อเย้
ไม่ต่อเฉย
ตาย
รัว
โดนแรงไข่
แตกเลย
ได้ไปเดียว
เจ็บอยู่อ่ะไม่
นะดูนะ
ตา
ดูดิดูดิสองตัว
ได้
นะ เป็นพาสซีฟนะ
อีฟิกหรอ
ตาย
ฝากเคลียร์กลางหน่อยแล้วกัน
กลางไหวฮะเฮ้ยไม่ไปกลาง
ไม่ใช่แบงค์นะใช่แบงค์นะ
มันตีไปแล้วต้องมาช่วย
สี่ตัวสี่ตัว
แบงค์เน็ต
ได้ปะ
ไม่ตีไปแล้ว มันเอาสุดเลยพี่มันเอาสุดเลย
กูไปอยู่ไอ้ปอน
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ไหวไม่ไหวปล่อยได้ด้วยไหวปล่อยได้ไหวปล่อยได้
เป็นตายได้บ่
ไอเทนฟิกแล้วเทนฟิกแล้ว
ตามให้
เทนแข็งเจ้าต่อ
เจ็บเยอะ
อุ้ยฟอร์เรนไม่ตายฟอร์เรนเลือดเหลือหนึ่ง
เป็นเจ็บ
ตายแล้ว
เป็นตายแล้วนะล้างล้าง
พาสซีฟพาสซีฟพาสซีฟ
กูมีฟิกนะ
ตาเจ็บตาเจ็บตาเจ็บ
แพ้ได้จะ
กูมีฟิกดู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 ตัวหลังมัน
ตาย
กี้กี้สองตัว
ตายตายตาย
มีล้างอยู่
ฟอเรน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 
ได้
ตายตาย
เราดูอยู่เอ้ยยกรอบ
แปดโดนอยู่แล้วเอ้ยไม่โดนว้าวว้าววืดวืดวืด
ที่รวบไปโคตรไก่เลย
แทงให้อยู่
ไปทีเดียวสวยสวยตายตายตาย
อินดิสมีแข่ง
กูไม่ไหวแล้วกูไปกันล่างด้วยกูไม่ไหวด้วย
ไปเลยไปเลย
จริง
มันตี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 
ตายก่อน
เจ็บ
ลินดิสไม่มีฟิกนะเว้ยลินดิสไม่มีฟิกนะเว้ย
เฮ้ยลิดี้ตายลิดี้ตายอุ้ยกูตายแล้วเว้ยโอ้โห
วิ่งมาตายมันตาย
ตายตายนี่ตาย
ตายปะสวยสวยสวย
สวย
ตายสองดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยตายสอง
ขอรอบขอรอบขอรอบ
คิโมจะมา
กูเล่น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 
เจ็บเจ็บ
สามเกิดสามก็เกิดสามก็เกิดต้องเชียร์ว่าแบงค์ ไอ้กูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
ดู
เคลียร์ดักได้กูเคลียร์ดักได้กูเคลียร์ดักได้
เสียฟิกนะลินดิเสียฟิกนะ
ลบได้ให้ลบได้
เฮ้ย
มัวไม่เข้าคิมไม่เข้าคิมไม่เข้าคิมไม่เข้า
ตายตายตาย
เอาตัวหน้าเอาตัวหน้า
ลินดิเสียฟิกนะเว้ยลินดิไม่ฟิกนะเว้ย
มาเลยมาเลยดึงได้นะดึงมาได้นะ
ดึง
เลยจะตายเลยจะตาย
มัวไม่เข้ามัวไม่เข้ามัวไม่เข้า
ดูตรงกลางดิเผื่อ
แพนด้า
เจ็บแพนด้าเจ็บแพนด้าเจ็บแพนด้า
ดูตรงกลางหน่อยดูตรงกลางหน่อย
ดูดิดูดิไล่ไล่ไปได้ปะ
ลินดิลินดิ
ลินดิลินดิรู้จักลินดิรู้จัก
เกิด
ฟอเรนลำยิงฟอเรนก่อน
กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่ฟอเรนจะตายฟอเรนจะตาย
ตีตาย
มีล้างมีล้าง
ยกสองยกสองยกสอง
ฟอเรน
กูมีล้างนะยิงเลย
เฮ้ยดูดิดูดิ
ลบสามลบสามลบสาม
ยิงอยู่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 
เกิด
เฮ้ยเทนไถกูเทนไถกู
โดนลบอีกกี้ให้
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ตาย
เทน
โอเค
กูฝั่งอีกกี้ให้
อยู่มีเคียวอยู่
ได้หมดได้
คลิปบนนั้นน่ะ
จบเลยจบกลางเลย
กลางกลาง
อีกทีเกิดพี่
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ตีบ้าน
มาอยู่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 
คลิปเข้าก่อนคลิปเข้าก่อนฟิกแล้ว
ได้ตีบ้านได้ตีบ้านได้
เข้านะคลิปเข้า
เข้าเข้าเข้า
ตีบ้านกูตี
ตีป้าไม่ตีป้าไม่สวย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 
ถึงยี่หายไป
Arena of Valor Premier League 2023 9 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคมนี้ มาร่วมเชียร์ไทยคว้าแชมป์นานาชาติสมัยที่ 2 ไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย